โรงอาหารมีคนอยู่สี่คน
ไป
คนนั่งสามคน มีคนอยู่หน้าโรงอาหารทั้งหมดกี่คน
อ่า
ประโยคสัญลักษณ์สี่บวกสามเท่ากับเท่าไหร่
ต่อไป ต่อแม่ต่อไปต่อต่อแม่ทำไมไม่ตอบไปตอบไหมแม่ใครยังไม่ตอบนะเอาใครตอบแล้วเอาอ่านเลยครับใครตอบมาแล้วอ่านเลยครับ
ปะ ผมตอบแล้ว ผมตอบแล้วเอี่ยม
ตอบตอบตอบครับตอบเลย
ตอบมึงนี้พัตเตอร์
เออตอบข้างล่างครับตอบข้างล่าง
ตอบ
เออคนละข้อครับพัตเตอร์ไปทำให้เสร็จครับ ตอบเอามาไหมตอบมาไหมตอบ
ตอบ
เออ
มี
อืม
คน
เออ อ่านนะครับ
อยู่
ดูเลยครับอ่านเลยครับ
หน้า
อ่านไหมครับ
ลง
อันนี้อ่านตอบเลยครับเนตตี้
อา
โน
หาร
อานะ
เออ
ไม่โทหน้า
เออ
กี่คน
เอออย่ามั่ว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 
หน้า
คนอยู่
อ่านว่า
ทั้ง
เออ
หมด
หน้าโรงอา
เจ็ดคน
หาร
ทั้ง
ไปนั่งรอเพื่อนครับ
หมก หน้าลง
อ่า
อาหาร
เฮ้ยเลย
เออ เออ
เอา
อ่าพอเตอร์มานี่ครับพอเตอร์มานี่อย่าไปแย่งเพื่อนอย่างนั้นครับไม่ดีอ้าวว่าอะไรครับอ่าอ่านเลยครับตอบเลยครับเนตตี้ก็อ่านตอบเลย
มี มีคน
ตอบมี
ดีๆครับดีๆ
อยู่ หน้า โรงอา
สี่
อ่านเลยครับพอเตอร์อ่านเลย
บวกสามเท่ากับเท่าไหร่
หารเท่ากับเท่าไหร่
มี
ตอบคน
คน ยืนคนอยู่หน้าโรงอาหารทั้ง
สี่ คน นั่งสามคนมี
หมดเจ็ดคน
คน อยู่
หน้าโรงอาหาร ทั้งหมดกี่คน
พ่อครูขาได้แล้วค่ะ
เออเอออ่าอ่านนะครับ
ประโยคสัญ
นั่งนั่งรอเพื่อนเลยครับ
ลักษณ์
ใครเสร็จแล้ว
ตอ
อ้าวหน้าโรงว่าไป
บ ตอบ มี
หน้า
คน
อืม
นั่ง หน้าโรง
หน้า
อยู่
โรงอาหาร
หน้า โรงอาหาร
อืม
ม
ทั้งหมดีเจ็ดคน
คน
อ่านนะครับ ไปนั่งรอนะครับ
ยืนสี่คน
เออ ต่อไปครับดีๆครับดีๆเขียน
มีคนนั่งสามคน
เออ เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปบอกเอเจเอเจทำเอเจทำได้อยู่
มีคน อยู่
โอ้ไม่ได้เขียนนะครับ บอกเขาด้วยว่าไม่เขียน
อย่างที่สอง
เห็นไหม
นออานา
เออ มีคนอยู่
ไม่โท มีคนอยู่หน้า
เออ
โรงอาหาร
โรงไม่ใช่ลง โรง
โรงอาหาร
โรง
โรง
เออ
อาหาร
ต่อไป อ่านไปอ่านไปอ่านไป เออต่อไป
ทั้งหมดกี่คน
เออ อ้าว
ตอบ
เฮ้ย ประโยคก่อนสิ
ประโยคสัง
ฮะ
สัญ
เออ
ลักษณ์
เออ รักอยู่ตรงนี้
ลักษณ์
เออ ชี้โมซั่วแล้วต่อไป
สี่บวกสามเท่ากับเท่าไหร่
อ่า ต่อไปตอบ
ตอบ
เอเจแล้วนะครับ
มีคนอยู่หน้าโรงอาหาร ทั้งหมด
เออ
กี่คน
เฮ้ย ทั้งหมดเท่าไหร่กี่คนล่ะ
ทั้งหมด
นี่เธอก็ดูดิ ดูประโยคสัญลักษณ์ดิ เท่าไหร่
สี่
เอา เอาไปบวกกับอะไร แล้วได้เท่าไหร่ล่ะ
สาม
แล้วเท่าไหร่
เจ็ด
เออ ก็ไปเติมมาสิครับเลขไทยไปตอบมานี่ เออ ไปไปเติมมา เอาเอาเอเจอ่านครับเอเจ
หอ
ดังๆครับดัง
หอนั่นนอเป็นหนอหนออาหนาโทหน้า
ๆเออ เออ
หน้า โลโองอลง
เออ
หน้า
ตัว
ลง
อ่า ตอบไหม
อาหารมีคน
ตอบ มีคนอยู่
ยืนสี
ลง
่
หน้า
เออ
คน
ลงอา
โรงโรง
คน
ลงอาหาร
คนนั่ง
ทั้งหมด
คน
แปด
สามคนม
เจ็ด คน
อ่า นี่สี่บวกสามก็เท่ากับเจ็ด
ี คน อยู่โรง
อืม อยู่หอน้ำนอเป็น นี่อันเดียวกัน
หอนั่นรอเป็นหลอหลออาล่ะล่า
หนอ
ลง
อืม
อาหาร ทั้งหมดกี่คน
เออ
ปะโยคสัญยะลักษณ์
อืม
สี่บวกสามเท่ากับ
เท่าไหร่
เท่าไหร่
อ่า
ตอบ มีคนอยู่หอนั่นรอเป็นหลอหลออาหลาล่า ล่า
เฮ้ย นอนหนูนั่นหนออา
หนออาหนา หนาโทหน้า
เออ
หน้า โรงอาหาร ทั้งหมดเจ็ดคน
ไป